สวัสดีครับคุณผู้ชมท่านกลับมาพบกับผมพล MotoRival กันอีกเช่นเคย หลังจากที่เมื่อประมาณสัก สาม เดือนที่แล้ว ทางเราได้นำเสนอข่าว สองพันยี่สิบเอ็ด cbr หกห้าศูนย์ อาร์ และ สองพันยี่สิบเอ็ด cb หกห้าศูนย์ อาร์ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยมันได้มีการปรับปรุงรูปลักษณ์ไม่พอยังมีการปรับเพิ่มออปชันที่น่าสนใจเข้าไปด้วย ถ้าใครยังไม่รับชมยังไงก็สามารถกดที่ปุ่มตัว ไอ ด้านขวาบนได้เลยครับ และในวันนี้ทาง Honda Big Wing ก็ได้ประกาศราคาจำหน่ายในประเทศไทยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยถือว่าแพงขึ้นจากโมเดลปัจจุบันอยู่ราวๆรุ่นละ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้น เริ่มต้นที่ตัวไฟกลม cb หกห้าศูนย์ อาร์ โฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าพันหกสิบ บาท ขณะที่ตัวปัจจุบันจะมีราคาอยู่ที่ สามแสนห้าพัน บาท และทางฝั่งของโฉมสปอร์ต สองพันยี่สิบเอ็ด cbr หกห้าศูนย์ อาร์ ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบ บาท ซึ่งโฉมปัจจุบันจะมีราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่น บาทถ้วน และอย่างที่ผมได้บอกไปครับว่ามันไม่ได้ปรับเพียงแค่สีใหม่เท่านั้น เพราะมีการปรับรายละเอียดอีกเล็กๆน้อยๆ และที่สำคัญคือการเพิ่มฟังก์ชันอย่างช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี ใต้เบาะ รวมไปถึงการปรับปรุงโช้คอัพหน้าใหม่ มาใช้แบบ เอส เอฟ เอฟ บี พี ชุดหน้าจอมาตรวัดก็มีการปรับ interface ใหม่ให้มันอ่านค่าได้ง่ายยิ่งขึ้น รวมไปถึงปรับองศาของหน้าจอมาตรวัดใหม่ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจก็สามารถไปรับชมตัวจริงได้ที่ Honda Big Wing ทั่วประเทศครับ ในวันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปก่อน ยังไงก็ฝากกด Subscribe แล้วกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube Channel MotoRival ของเราเอาไว้ด้วยครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ในขณะที่ตัว เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โมโตไรวัล ก็ฝากเข้าไปกดไลค์และกดติดตามเป็นแบบ Favorite เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆแบบ Real Time ในวันนี้ผมพล MotoRival ต้องขอลาคุณผู้ชมท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ